เอาละฮะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ ที่เซิร์ฟเวอร์จีนครับ เซิร์ฟเวอร์จีนจะมีหลากหลาย skin มาก ๆ เลยที่เซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เราเล่นนั้นยังไม่มี skin พวกนี้ วันนี้ผมจะมารีวิว skin ที่มีเฉพาะเซิร์ฟจีน แต่เซิร์ฟไทยยังไม่มี รอว่าอนาคตจะมีการเพิ่มเข้ามาบ้างหรือเปล่า อ่ะ เกริ่นกันมาเยอะแล้วฮะ skin นี้เป็น skin ม่วงของ lucky guy หรือชายผู้มีโชคที่มีชื่อว่าการเดินทางของดวงดาวครับ ก็จะเป็นชุดของนักบินอวกาศเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ให้ดูสัก สองสาม เกมนะเพื่ออนาคตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ global หรือเซิร์ฟเวอร์ไทย เราจะได้จับจะได้จองฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Identity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค แล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ม่วงของชายผู้มีโชค lucky guy ที่มีชื่อว่าการเดินทางของดวงดาวนั่นเองครับ เดี๋ยวระหว่างเล่นก็ดู skin กันไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะมีการเพิ่มเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ global ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลาย skin มากๆนะ ที่ว่ามันมีอยู่เฉพาะเซิร์ฟจีนนะ เดี๋ยวผมจะทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องคิโนนะ จากช่องคิโนโกะนะครับสำหรับการให้ยืม ไอ ดี มาทำการรีวิวนั่นเอง ยังไงก็ฝากไปติดตามช่องน้องคิโนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวระหว่างเล่นเราดู skin กันไปนะครับผมดูไปเรื่อยๆฮะเกมนี้เราเจอกับฮาราบูโจฮะหรือว่าทางด้านของตัวฮาราบารูนั่นเอง จากการ test และดูจาก ping มุมซ้ายบนเนี่ยค่อนข้างจะ ping ประมาณหนึ่งเลยนะทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกๆนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยผมก็จะ ping อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้ครับ ก็จะค่อนข้างลื่นนะ แต่พอเรา move มาที่เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย มันก็อาจจะมีความหน่วงความ lag กว่านิดนึงนะฮะ เดี๋ยวก็อาจจะต้องปรับตัวกันหน่อย ไปครับ เดี๋ยวเรากดเครื่องกันแบบยาวๆครับ อย่าลืมนะ ระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยครับ ถามว่าชอบไหมสวยไหมส่วนตัวผมชอบนะ เออคือแบบชอบเลยฮะ สวยเลยแล้วก็รอบๆจะมีแบบพวกดวงดาว ดาวเสาร์ดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยลอยๆรอบๆตัวนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นดำๆข้างหลังนั้นเป็นปลอกแขนนะครับ เออไม่เกี่ยวกับชุดมันนะ เมื่อกี้เราหยิบมาเป็นทางด้านของ flare gun มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านของปลอกแขนมาอีกหนึ่ง จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากได้ปลอกแขน <laughs> อยากได้น้ำหอม แต่ไม่ได้ปลอกแขน โอเค เป็นกราเดนเนอร์นะครับ ที่โดนไล่อยู่ เดี๋ยวเรากดเครื่องไปยาวๆครับ ตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง คือผมยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะหน่วงมากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวต้องลองไปแบบ ไปลองโดนไล่ดูนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราช่วยได้นะ เหลือสามเครื่องเลยนะ โอ้หลุดว่ะ เกมนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีอะไรบ้างแต่จำได้ว่ากราเดนเนอร์คือคนแรกครับ เพราะว่าเขามีเกราะอยู่เนาะ อาจจะมีตัวที่ โอ บี ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนเข้าห้องผมมาผมไม่ได้มองเหมือนกันนะฮะ กดเครื่องไปครับ ระหว่างเล่นดู skin ไปครับ ตรงหน้าจอเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรดาวเทียมไหมเออดาวเทียมอยู่บนใบหน้านะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้โพไซดอนวอตอะครับ มันจะมีการเห็นใบหน้าที่แท้จริงของ lucky guy ด้วยนะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมทำเป็นรูปหน้าปกไว้ให้แล้วกันนะ ใครอยากดูก็ไปดูที่รูปหน้าปก หรือไม่ก็ถ้าเกิดเจอนาฬิกาของต้นเรือนเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เป็นทางด้านของ forward นะ เมื่อกี้เห็นวิ่งผ่านไป เรากดเครื่องไปครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักสองสามเกมแล้วกันครับ จะได้ดูว่าเฮ้ย skin มันสวยไหม ถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟ global จะซื้อดีไหม แต่ถ้าเกิดมาผมซื้อแน่นะ skin นี้เป็น skin ระดับสีม่วงรู้สึกว่าจะอยู่ในโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรอะอะไรการดูดาวดูดาวสักอย่างอะเออ เพราะว่ารูปสัญลักษณ์ของกรอบรูปมันคล้ายๆกันนะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ โอ้แต่ว่า forward น่าจะซับดีอยู่นะ เดี๋ยวเรารอดูช็อตนี้ ยังไง อุ้มไม่อุ้ม อุ้มว่ะ บับเข้าไปหนึ่งที สวย โอ้การ์เดนเนอร์ยังไม่ได้นั่งเลยนะ คือตอนนี้เพื่อนยังไม่ได้นั่งแม้แต่คนเดียว เอามันเปลี่ยนแล้วอะ เปลี่ยนไปเอาทางด้านของ forward แล้ว โอ้ forward นี่ชนยับเลย เพื่อนฮิวไหมฮิวเปล่าโอ้เดี๋ยวผมซับดีกว่า ผมซับได้ ผมซับได้ทุกคน มีปืน flare gun อยู่หนึ่งอัน กระปอกแขนอีกหนึ่งอัน โอ้ตัวเร่งถอดรหัสเพิ่งมา เครื่องไซเฟอร์เหลือเครื่องเดียวแล้ว ก็ได้อยู่นะ มาเด้ ก็อาจจะยังนะ ก็อาจจะยังนะ ไปไว้เอาละเปล่าเอาละเปล่าเครื่องแปดสิบสองแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมมารับบอลให้เพื่อนนะ อุ้ยมันเปลี่ยน เปลี่ยนเลยเหรอ เกินเบอร์ เกินเบอร์แล้วเกินไป ส่วนกระแสพับไม้ไปก่อน มาดิข้ามมาข้ามมา เอาอุ้ยมันไม่ข้าม มันไม่ข้ามเราก็ไป ผมมีไฟวิวอยู่หนึ่งอัน ผมมีไฟวิวอยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวเล่นกับมันก่อน มาเนี่ยใจเย็นอาใจเย็นก็อาจจะยังนะหมายมันต้องเล่นว่ะทุกคน ถ้าไม่เล่นนี่อาจจะหยับ เฮ้ย อะไร อาจจะยังนะ เดี๋ยวก่อน มาเด้วนมาเด้วนมาเด้ อุ้ย จุดจุดโอเค สวย นิดหนึ่งนะ ลุกช้าเหมือนกัน ผมมีไฟวิว โอ้ยกดไฟวิวแล้ว มันไม่ติด กดมันไม่ติดหรือว่ามัน delay ไม่รู้ แต่กดไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห ชีวิต แต่ว่าไอ้ จะบอกไงวะ นี่เราเพิ่งแบบนั่งครั้งแรกอะนะ เพิ่งจะนั่งครั้งแรก ไล่ใครไล่ forward เหรอ forward ออกไปแล้ว โอ้อีกสองคนดูเหมือนจะไม่มาว่ะทุกคน ดูเหมือนว่าจะนั่งยาวว่ะทุกคน โอ้โห ถือว่า โอ้โห แล้ว สิ่งที่น่าเจ็บใจคือท่ออยู่ข้างๆ สิ่งที่มันน่าเจ็บใจคือท่ออยู่ข้างๆ โอ้โห แล้วเพื่อนจุ่มประตูแล้วไม่น่ามาแล้วครับ ผมจะส่งข้อความบอก ผมก็ไม่รู้จะส่งยังไงแล้ว อ่านจีนไม่ออกเหมือนกัน โอเคครับผม เกมนี้ก็น่าจะตุย <laughs> น่าจะตุย โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเกมที่สองครับ มาทุกคน เราอยู่ในด่าน Lakeside Village ครับหมู่บ้านริมทะเลสาบครับเหมือนเดิมครับก็ยังอยู่กับ skin ม่วงของ lucky guy ครับ ขอปืนหน่อยขอบคุณครับ ขอปืนได้ปลอกแขน ขอน้ำหอมได้ปลอกแขนไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ วนเวียนอยู่กับปลอกแขนเนี่ยโอเคสวยเพื่อนมีช่างโคมไฟส่งเครื่องมา กดยาวกดยาวเจอกับมิชิโกะ มิชิโกะเกอิชาระหว่างเล่นดู skin กันไปนะครับผมยังไงชอบไม่ชอบคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนผมป่ะแต่ผมมาชอบนะผมว่ามันสวยดีเป็นชุดแบบขาวมาเลยแล้วก็อาจจะมี ตัดด้วยสีแดงเล็กน้อยส่วนตัวหน้ากากเนี่ยก็ จะเห็นไปทางด้านของดาวเทียมสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับอุ้ยล้มไวว่ะ ล้มเร็วมัก ล้ม หืม ตัวนั้นไม่มี basement ปะ อยู่บนเรือไม่แน่ใจว่า basement หรือเปล่า ถ้า basement งานอาจจะหยาบได้ โอ้โห my god เครื่องเราแปดสิบ basement ครับ อ่าเกมนี้เหมือนจะมีช่างโคมไฟนะครับมีคาวบอยที่นั่งอยู่นะครับ แล้วก็คนข้างบนใครไม่รู้อ่ะทุกคน ไปเสร็จหนึ่งเครื่อง รวดเร็วทันใจอันนี้เราได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาปืนก่อนนะเดี๋ยวตรงนั้นเขาน่าจะช่วยกันได้ครับอ๋อเป็น mercen โอเค mercenary เดี๋ยวเรามาเกิดกล่องเกิด <laughs> เปิดกล่องเปิดกล่องเอาปืนครับโอเคอันนี้ได้แน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ lucky guy ก็โดน nerf ไปเนาะ ประมาณว่าถ้าเกิดเปิดกล่องยิ่งเยอะก็ยิ่งเปิดช้าลงเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็โอเคอ่ะมันก็ make sense ดีอ่ะ อะไรก็ได้เพื่อนอย่าล้ม basement โอ้โหผมทันไหมวะผมพุ่งไปเลยได้ไหม ผมยิงทันไหม โอ้โอ้มันไม่อุ้มมาดิ ใจเย็นไอ้ใจเย็นครับ ผมรู้หลักแล้ว คือแม่งจะกดไฟวิวคือต้องกดก่อนอ่ะมันจะ delay ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง วิครับโดยประมาณนะโดยประมาณ เฮ้ยถ้าเกิดไม่อุ้มมันเขาจะลุกแล้วนะ เฮ้ยจะเอาจริงๆนะเพื่อน มาเลยอ่ะยอมหนึ่งทียอมหนึ่งทีอันนี้ยอมให้นะ เธอจะอุ้มแล้วหรือยัง เธอจะอุ้มแล้วหรือยังเออลุกมาเพื่อนเรายิงให้มาเข้ามาเข้ามา ใกล้ๆไม้ โป้งไปหนึ่งที ไปครับเหลือสองเครื่อง โอ้แต่ว่าตอนนี้แม่งเจ็บสามคนไม่เจ็บหนึ่ง มีเพื่อนอยู่ตรงเรือครับเดี๋ยวเราไปฮิวก่อนไหม เพราะว่าไม่งั้นเล่นยากน่าดู กระดึบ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  ไปครับทุกคนวันนี้ผมมาโซโล่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของไอดีหนึ่งครั้งครับน้องคิโนโกะครับ thank you หลายๆนะ เดี๋ยวนี้เราฮิวกันก่อนครับเพื่อนนั่งเป็นเฟสที่สองแต่ประเด็นคือ ไซเฟอร์มันขาดสองเครื่องเต็มนี่แหละ มันขาดสองเครื่องเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะ ทันจุดสี่ไหมนะ นะครับ กล่องนี้พี่ขอได้ไหม รอบนี้ผมขอปอกแขนนะดูดิมันจะให้ปอกแขนไหม ขอเถอะเอาไว้เอาตัวรอดครับท้ายเกม โอเคได้อยู่เดี๋ยวเรากดขึ้นตรงกลางคือตอนวิ่งเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบมันมีหน่วงเนี่ยปิงขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบละ มันจะอยู่ rate เนี่ยครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบประมาณเนี้ยบวกลบนิดหน่อย โอ้ขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบ เอาเครื่องก่อนไหมเพื่อน โอ้เรียบร้อย คาบุยตุย คาบุยตุยลุย ออกไปก่อนไหมเมอร์เซน ถ้าไม่ออกนี่นายจะโดนนะเออโอเคเหมือนเขาได้ยินเรา <laughs> เหมือนเขาได้ยินเราไม่รู้ มาละวิชิโกะมาผมยื้อเอง ผมยื้อเองมาดูดิปิงไหม มาดูดิมันปิงไหม จะยังไง หมายเม ผมมีป่อนะครับผมมีป่อนะครับ มา ตอนนี้มีสามไม้ ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มผมมีไฟวิวอยู่ทุกคน มีไฟวิวก็ต้องใช้แต่ต้องใช้แบบเผื่อๆนิดนึงนะแม่งปิงชิบป่ง คือแบบมันไม่แหลกอ่ะเออแต่ว่ามันหน่วง หน่วงเป็นรูม thirty-nine มาได้โอ้น่าจะโดนที Oh my god Oh my god เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือน่าจะเตรียม ผมวนได้มาได้ คุณนะมาแค่ hunter เดินดินแต่ผมมาอวกาศครับผม โอ้ยมันหน่วงโว้ย มาเบ้ามาเบ้ามาเบ้า เสียงหัวใจมันใกล้ มาว่ะ มันจะเอาให้ได้เลยผมเปิดกล่องไปกี่กล่องเลยนะสองกล่องเลยเนี่ยเออใจเย็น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  เหนื่อยว่ะ เหนื่อยกับปิงว่ะทุกคน เหนื่อยว่ะ เฮ้ยเอาว่ะดูจากทิศทาง Mercenary อาจจะแอบแซบ ถ้าดูจากทิศทางตรงนี้ มาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่า อย่าให้มันเห็นอย่างเดียว ประตูสี่สิบ มีสิทธิ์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 ลุ้นอยู่ เอาโว้ยมาแล้วว่ะ ออมโลกแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยประตูนู้นเปิดครับ เหลือนี่แหละครับเหลือประตูนี้แหละเปิดประตูก่อนไหม เปิดประตูก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาช่วยประเด็นคือเกชามันจะกลับมาหรือเปล่า ถ้าเกิดเปิดประตูได้เมอร์เซนบล็อกให้ได้ทีหนึ่งเราจะออกได้ โอ้มาแล้วว่ะ เมอร์เซนไม่ save เด้อ อ่าประตู สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่เห็นเหรอ ประตูกันไหม ประตูกันไหม ไม่เอาว่ะเพื่อนบอกไม่เอาว่ะเพื่อนบอกช่วยเลยว่ะเอามาดิ ไฟวิวยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าวิ แอะเรียบร้อยโดยหนึ่ง เฮ้ยตัวอีกแล้วไม่นะเฮ้ยผมครบได้เมอร์เซนประตูยังไม่เปิดเพื่อน เมอร์เซนรี่ไอ้นี่มันโลภไอ้นี่มันโลภตาแดงมันจะหมดแล้วมันโลภ มาเซ็นประตูก้อนมาเซ็นประตูก้อนเราลุกได้ เราลุกได้อย่าอุ้มเออสวยมาเซ็นประตูก้อน ผมจะลุกได้แล้วอีกนิดนึงผมขออีกนิดนึง ไฟอยู่มาแล้วรอบนี้ผมรอดแน่ ประตูมาเซ็นประตูผมแม่งจะส่งกว่าก็ส่งไปถูก มาเก้าเก้าไปดิไปดิไปดิผมลุกเองเดี๋ยวผมลุกเองโอเคสวย มันไปล่อกันตรงนู้น เหลือไฟดิวไฟไฟดิว เหลือไฟวิวอันเดียว ไม่ได้เล่นหลายวันลิ้นพันกันเลยทุกคน ลิ้นพันกันเลยทุกคน ผมมีไฟวิวไม่กลัวหรอกไฟวิวอันเดียวก็ทำให้ผมรอดได้ อะไร ก็อาจจะยังนะก็อาจจะยังนะมาเซรับหน่อย มาเซรับหน่อย แต่ได้มันหมดแล้วมาเซรับหน่อย วงวนวงวนสวยสวย กูรอดได้ไงวะเนี่ย รอดเฉยเลยทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งเกมครับเกมนี้เราอยู่ในด่านเอ่ออะไรนะ Darkwood มาเปิดกล่องก่อนรอบนี้กล่องขอปืน เปิดกล่องขอปืนมาดูได้ไหมผมว่าแม่งไม่ได้ <laughs> แม่งเปิดไม่เคยได้วันนี้ไม่รู้เป็นไรดวงกุดเหลือเกิน โอเคปอกแขน forever <laughs> ปอกแขนตลอดไป โอ้ยมันเชื่อมทุกเครื่องเลยวะ ไม่อยากจับเครื่องเชื่อมเลยอ่ะทุกคน ผมไม่อยากจับเครื่องเชื่อมเลยโอ้โหโดนแล้ว เดี๋ยวขอดูในบ้านนิดนึงครับมีเครื่องหรือเปล่า รอบนี้เจอเฮอร์มิสปุโรหิต มา ครั้งนี้ basement อยู่บูน้ำเขียวครับ เหมือนเดิมระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยนะฮะสวย โคตรสวยคือผมเห็น skin เนี้ยผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งชื่ออะไรวะ astroneer มั้งใน Steam อะเป็น feel แบบว่านักบินอวกาศอะไรประมาณนี้แหละเออไปสำรวจโลกอะไรเงี้ย สวยนะสวยเลยสวยเลยสวยเลย skin สวย skin สวย คือมาก็ ถ้าเกิดขายก็ซื้อเออขายก็ยอมซื้อสวยจริง ไปเราเอาเครื่องแบบว่าไม่ต้องเชื่อมครับมันจะได้ปั่นเร็วๆเครื่องเชื่อมแล้วมันกระจายไปเครื่องอื่น มีเครื่องเพื่อนเมื่อกี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเครื่องเราห้าสิบโอ้บิงว่ะ โอ้ อ๋อไม่ใช่ basement ตกใจนึกว่า basement เอ้ามัน basement นี่หว่า basement มันอยู่บ้านต้นไม้ เขาก็น่าจะอยู่แถวๆบ้านต้นไม้นั่นแหละ แต่เมื่อกี้น่าจะล่วงจากบนลงล่างโอเคยังวางบน อ่าวอเต็ดอัลเดอร์ฉายที่เพื่อนคนไหนสักคนหนึ่ง เกมนี้มีตัวอะไรบ้างนะ <laughs> เกมนี้มีตัวอะไรบ้างนะ ต้องสังเกตจากท่าวิ่ง Composer ไหม Composer ตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะดูจากเงา แล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นบาร์เมดหรือเปล่า หรือเปล่าวะ ไม่รู้วะ ไปเว้ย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  กดเครื่องครับอันนี้เครื่องเชื่อมก็ต้องกดแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่กดก็คงไม่ไม่ได้เสร็จแล้ว ใช่ไหมบาร์เมดเออนั่นไงเขาเติมเหล้าแล้วบาร์เมด อันนี้ไอคนที่โดนไล่คือตัวคาร์บอยโอเค คาร์บอย คนจีนชอบเล่นคาร์บอยเหมือนกันนะเออผมมาอัดหลายคลิปแล้ว เจอคาร์บอยเยอะมาก โอเค ผมรอยิงให้ มีปืนมันก็ต้องใช้แล้ว เอาเพื่อนมาลงมา ลงมาดิ เอาไหม มันเอาคาร์บอยต่อ เหลือสามเครื่องแบบแชร์แชร์เจ็ดสิบห้าเครื่องหนึ่งเปอร์เอ้ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเครื่องจะบอกเจ็ดสิบห้าเครื่องหนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันจะรั่วกันไปใหญ่นะ มันจะรั่วกันไปใหญ่ ผมมาผมมาผมรอมันเห็นเราแล้วมั้ง ดูจากทรงแล้วมันเห็นเราแล้วมั้ง ยังยังยังไม่สนใจตรงนี้มัน basement นะเพื่อน ตรงนี้มัน basement นะเพื่อน สองเครื่อง โอ้ ทันไหมวะ ทันแล้ว ทันแล้วทันแล้วโอ้โหมันวางอะเด้ มันวางอะเด้ มันหน่วงทุกคนจริง ผมรอช่วยนะ มันหน่วงนิดนึงอะ เฮ้ยเกินไปถ้าเกิดจะเห็นนะ เกินไปแอบเนียนขนาดนี้ แอบเนียนขนาดนี้มันก็จะเกินไป มันจะเกินไปหรือเปล่า ผมต้องเข้าอ่ะ กันสตันหน้าเก้าอี้ด้วย โอเครูด ไปเพื่อน โอ้ยมันเอาจริงเอาจังกับคาร์บอยจัง ผมจะบล็อกให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย พยายามที่จะบล็อกให้อยู่ เอ้ยใจะเย็นดิโอ้นี่ก็รีบเหลือเกิน ไปไหนแล้ววะเอาอยู่ข้างบนหาคาร์บอยไม่เจอ บอยเราตามไม่ทันแล้วบอย บอยเอ้ยตามไม่ทันเว้ย ไปไหนแล้วฝั่งนู้นขวาโอเคล่าง เครื่องห้าสิบห้าเองอ่ะไม่ทันคาร์บอย มันไม่สนใจเราเลย โอ้บิงเลยว่ะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาแล้วบล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่ พับไม้ไปอีกหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยอยากช่วยเพื่อนก็อยากช่วยกลัวล้มก็กลัวล้มลงมา ผมมาครับผมมาไหนวะ โอเคมันเปลี่ยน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 คบอยเอาคบอยอยู่นี่ผมกดหัวได้มาดิอึ๊บ ผมช่วยสุดมาดิตีมาเลยยอมเทเลอร์ มานี่มาดิมาดิสอนตัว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 ได้เปล่า เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเครื่องได้ยังเครื่องได้ยังเครื่องเครื่องโอ้โหเก้าสิบเจ็ด โอ้เครื่องไม่ทัน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แม่งขาดไปสามเปอร์ทุกคน ด้วยความที่เครื่องมันแชร์ด้วยแหละเครื่องมันแชร์มันเลยแบบยิ่งช้าไปกันใหญ่ จะมาเปล่า โหถ้าเกิดเมื่อกี้จุดได้นะสวยเลย จุดสี่แบบสวยๆเลย โหมันดิ่งไปประตูนู้นเลยอะ ผมมาอีกประตูหนึ่งแล้วกันนะ แต่รอดสักสองคนได้ไหม ถ้าเกิดไปอยู่ออหน้าประตูอาจจะยับเอานะตรงนู้นอะ ต้องระวัง แต่ว่าประตูนี้น่าจะ safe ว่ะ ประตูนี้น่าจะ safe ประตูโอ้ยล้มไปหนึ่ง ถ้าเกิดคนดูมันโดนตีเราจะล้มไปด้วย เพราะมันตาแดง ถ้าเกิดโดนตีเราจะล้มไปด้วยเครื่องนู้นสี่สิบสองเอ้ยเครื่องเราสี่สิบสองเครื่องนู้นสี่สิบแปด เขาจะจับวางแล้วอุ้ยคนนั้นเพิ่งนั่งเฟสแรกเลย แต่ไปไม่ได้อ่ะไปก็ตุยทุกคน ไปก็ไม่น่ารอด โอ้เก้าสิบเก้าโอเคเอาเก้าเก้าเครื่องเราดีกว่างงงงไปซะ ออกละไปละกระดึบละกระดึบกระดึบละ เอ้ยยอมแพ้อะไรผมออกได้ โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็น skin ม่วงครับก็เป็นการเดินทางของดวงดาวนะ skin ของ Lucky Guy ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะฮะ